ตะมันทัง ปะกาเส โตสัทธา อหังอิมะอังวิ ตะโออะมิมะ สัง นะโม คาถาบูชาของหลวงพ่อกรวย ชุตินธโร นำมาเอื้อนเอ่ยว่าเป็นโนทำนอง10 นิ้วของลูกขอน้อมก้มกราบนมัสการแด่คุณครู อาจารย์ผู้ที่ประสาทวิทย์ อันเป็นมิ่งมิตรทั่วโลกาข้าพเจ้าขอไหว้ เทพพยดาผู้อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งองค์พระพรหมเม สีผู้เรืองฤทธิ์ไกลอีกทั้งพระครูผู้รู้ไสยศาสตร์โหราณอาจารย์จงมาอภิบาลจงมาปกเกตทั้งปิตุเรศชนนีหลวงพ่อกลวยก็ดีจงมาเป็น สักขี พยานให้ข้าซึ่งจะท่องจะบนในคาถา คมให้บรรลุเสร็จ